นิพพานกับสภาวะรักไร้เงื่อนไข ต่างกันอย่างไร จริงๆแล้วครับมันเชื่อมต่อกัน มันเชื่อมโยงกัน จะอธิบายให้เป็นลักษณะเชิงแยกก็ได้ หรือเป็นรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็ได้ อย่างนี้ครับ ฟังเรานะ สภาวะนิพพาน คือสภาวะของจิตหยาบ ที่ดับซึ่งการเกิดดับของกิเลส กรรม และเวทนาทุกรูปแบบ ไม่มีเกิดขึ้น เขาเรียกว่าเวทนาซีโร่ คือเป็นศูนย์ สามารถดับการเกิดดับของกิเลสทุกรูปแบบ จนจิตของมนุษย์เราเนี่ยหรือดวงจิตของเรา มันมีความใสบริสุทธิ์กระจ่างแสงออกมา และเมื่อสามารถที่จะ ดับการเกิดดับของกิเลสคือไม่มีกิเลสอีกแล้ว ความสว่างที่แท้จริงจากภายในของจิตวิญญาณจะฉายออกมา แสงที่ฉายออกมานี้เมื่อแสดงออกมาผ่านพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์ มันคือพลังความรักที่ไร้เงื่อนไข ความรักที่ไร้เงื่อนไขคือไม่มีอะไรแอบแฝงในใจแม้แต่เสี้ยวปลายเล็บเดียว เหมือนที่พระโพธิสัตว์กวนอิมท่านรักต่อทุกดวงจิตอย่างเท่าเทียมกันเหมือนที่พระสมณโคดมหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความเมตตาต่อทุกสรรพดวงจิต ฉะนั้นครับการทำจิตให้ถึงนิพพานและการเกิดความรักไร้เงื่อนไข ต้องปฏิบัติไปคู่กันณขณะนี้เราคือมนุษย์ที่ยังมีกิเลสหนาอยู่ แต่การฝึกแบ่งปันด้วยความรักด้วยการให้ด้วยการเมตตาเขาเรียกว่าฝึกสละออกไปเพื่อเราเนี่ยบ่มเพาะพลังงานความรัก เพื่อจิตมีพลัง พอจิตมีพลังความรักในส่วนหนึ่ง เราจึงจะมีกำลังไปชำระกิเลส แต่ละตัว ให้ค่อยๆเบาบางลง พอกิเลสเบาบางลงแล้วปั๊บ พลังงานความรักความเมตตา ก็จะค่อยๆเฉิดฉายออกมาสว่างยิ่งขึ้น พอสว่างยิ่งขึ้นปั๊บจิตก็มีกำลังในการฝึกสมาธิวิปัสสนาได้ง่ายเพราะมันเบาสบาย ก็จะสามารถไปชำระกิเลสของเราเรื่อยๆต่อไปฉะนั้นแล้ว ความรักไร้เงื่อนไข คือจิตที่ เข้าสู่สภาวะนิพพานอย่างแท้ๆแล้ว นะ แล้วจิตที่เป็นสภาวะนิพพานแท้ๆแล้ว คือดับการเกิดดับของกิเลสทุกรูปแบบ ย่อมมีความรักไร้เงื่อนไขต่อทุกสิ่งอย่างไร้ขีดจำกัด โอเคไหมครับอธิบายฉะนั้นจิตที่ถึงซึ่งนิพพานอย่างแท้จริงแล้ว ย่อมมีความรักที่ไร้เงื่อนไข คือเราต้องตีความให้แตกนะครับว่าไร้เงื่อนไขเนี่ยคือมันไม่มีกรอบของความเชื่อกรอบของความชั่วกรอบของความอะไรก็แล้วแต่เลยไม่มีเลยฮะ เข้าใจคำว่าไร้เงื่อนไขเนี่ยฮะ คือเป็นอิสระจากทุกพันธนาการมันจึงไร้เงื่อนไข
ใช่ ถ้าเข้าคำว่ารักไร้เงื่อนไขได้เนี่ย มันจะคำว่านิพพานนี่อยู่ตรงนี้เลยอะ
โอ้ลึกซึ้งมาก ถูกต้อง
ข้างหน้าเลยค่ะ
รักไร้เงื่อนไขได้นิพพานก็อยู่ตรงหน้าครับ
นิพพานบนดินอยู่ข้างหน้าแล้ว
ถูกต้อง